นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากทางเทศบาลตำบลร้องวัวแดง ในกรณีของประชาชนในพื้นที่ หมู่ที่ แปด ที่ เก้า และ สิบเอ็ด ตำบลร้องวัวแดงประสบปัญหาถนนตามหมู่บ้านมีแสงสว่างไม่เพียงพอ และในบางจุดยังไม่มีไฟส่องสว่าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขณะที่มีผู้ใช้ถนนในเวลากลางคืน นายพิชัยเลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติงบประมาณ ติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างด้วยระบบโซลาร์เซลล์ ตามถนนในหมู่บ้านดังกล่าว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการสัญจรและป้องกันอันตรายเวลากลางคืน และการลงพื้นที่ทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามการทำงานด้วย
องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงและพี่น้องประชาชน บ้านม่วงม้าหมู่ที่แปดหมู่ที่เก้าและบ้านร้องหมู่ที่สิบเอ็ด ต้องขอขอบคุณท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อนุสรณ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และท่านสจณัฐกฤตา พ่วงตรงที่ได้ดำเนินการอนุมัติงบประมาณ มาดำเนินการติดตั้ง ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หรือว่าไฟแสงสว่างไฟกิ่งให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลร้องแดงเพื่อวัตถุประสงค์ในการส่องสว่าง ถนนยามค่ำคืน ที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ถนนโดยมีแสงสว่างให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้ถนนต่อไป
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่ต้องสัญจรไปมาผ่านถนนในตำบลร้องวัวแดงนะคะ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำเดินการติดตั้งเสาไฟโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลร้องวัวแดงนะคะ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้อนุมัติงบประมาณในการติดตั้งเสาไฟส่องสว่างระบบโซลาร์เซลล์และขณะนี้ได้ดำเนินการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงหรือสจปูนก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลร้องวัวแดงนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและได้ดำเนินการอนุมัติงบประมาณในการติดตั้งเสาไฟโซลาร์เซลล์ในตำบลร้องวัวแดงให้ในครั้งนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ